สาม
สวัสดีครับ ผมขินจากร้าน discchannel นะครับผมวันนี้ก็พบกันแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมา unboxing นะครับ หรือเปิดกล่องเจ้าตัวนี้ครับ PlayStation VR ครับผมสดๆร้อนๆเลยวันนี้นะฮะก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะรู้ว่าข้างในมีอะไรนะฮะก็มาดูกันได้นะครับ ก่อนอื่นผมจะมาพูดถึงเรื่องเกมก่อนนะฮะก็เกมณตอนนี้ในวันนี้เลยนะฮะที่ผมได้ของมาก็จะมีเกมอยู่ประมาณเท่านี้ครับนะฮะ Battlezone Rig นะครับ Dive Club แล้วก็ PlayStation VR World นะฮะ Rush Board นะฮะ ส่วนอันนี้จะเป็นแผ่นตัว demo นะฮะ ซึ่งแถมขึ้นมากับตัวชุดนี้นะครับ มีคู่มือการใช้งานที่เป็นภาษาไทยให้ด้วยนะฮะ ก็จะบอกรายละเอียดต่างๆ ซึ่งเขียนเป็นภาษาไทยเลยนะครับ นะฮะ แล้วก็ Quick Start ก็มีให้เป็นภาษาไทยเหมือนกันนะครับ ก็ต่อเยอะพอสมควรครับ ดูจากรายละเอียดการผังของการต่อแล้วนะฮะ ก็เนี่ยฮะ ต่อเข้ามาในเครื่อง Play 4ส่วนตัวเจ้าตัวนี้เสียบเข้าสายพอร์ต HDMI นะฮะ แล้วก็ต่อสายไฟ ต้องมีไฟเลี้ยงนะฮะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราจะมาแกะดูกันเลยนะครับโอเค กล่องทำขึ้นมาค่อนข้างดูดีเลยนะครับ ดูหรูหราอลังการนะฮะ หนักพอสมควรเลยนะฮะสำหรับในชุด โอเค มีกล่องชั้นข้างในนะฮะเปิดแล้วครับ มีสายไฟใช้วัสดุป้องกันค่อนข้างดีมากเลยนะครับ นี่ครับ อลังการงานสร้าง หรูหราไฮโซมากเลยครับ นะฮะปุ่ม กล่องนี้นะฮะ กล่องนี้สายไฟครับโอ้โหสายไฟใส่ให้หนึ่งกล่องแล้วนะฮะ แยกประเภทไว้ให้เลยนะครับ โอ้ ครับอันนี้จะเป็นตัวชุดต่อนะฮะ สาย USB นะครับ หูฟังแถมให้หนึ่งอันนะฮะ สายไฟเอาไว้ต่อ สำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะจะเป็นตัว ที่จะต้องไว้ต่อเข้ากับ ตัว HDMI นะฮะ สายไฟนะฮะ USB แล้วก็สายไฟ มีพัดลมระบายอากาศด้วยนะครับ ก็ครบนะครับตามในรูปเป๊ะ ส่วนจะใช้งานกันยังไงเราค่อยมาดูหรือติดตามมาอีกทีนะฮะ